สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue O'Clock Podcast episode ที่ 3 นะครับสำหรับเนื้อหาในวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการสัมภาษณ์จาก Elon Musk จากช่อง YouTube Lex Fridman นะครับ โดยเนื้อหาจะสัมภาษณ์ในเรื่องของว่า Money คืออะไร แล้วทำไม dogecoin เหมาะที่จะเป็น currency หรือเป็นสกุลเงินมากกว่า bitcoin ไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ อีลอน มัสก์ก็ได้เล่าว่านะครับตอนที่เขาทำธุรกิจ PayPal อยู่นะครับ ซึ่งในช่วงที่ทำบริษัท PayPal เนี่ยก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับการเงินนะครับ บนโลกออนไลน์ เขาก็นั่งคิดนั่งทบทวนนั่งวิเคราะห์ทุกวันนะครับ ทุกวี่ทุกวันว่าจริงๆแล้วเนี่ย money คืออะไรนะครับ what is money นะครับเขาก็เฝ้าถามตัวเองทุกวันนะครับ จนกระทั่งเขาได้คำจำกัดความนะครับว่า money เนี่ยมันคือข้อมูลในฐาน Database นะครับที่ระบุว่าใครมีอะไรเท่าไหร่ ใครมีจำนวนตัวเลขเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขตัวเลขนั้นได้ตามใจชอบนะครับ ซึ่งทุกครั้งที่มีการแก้ไขตัวเลขนะครับ มันก็เหมือนกับการทำให้ข้อมูล Database เกิด error ก็คือว่าแก้ไขตามใจชอบเสร็จปั๊บ มันก็ไม่เป็นไปตามหลักคณิตศาสตร์ มันไม่เป็นไปตามหลักคอมพิวเตอร์ที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะว่ามีมนุษย์เข้าไปแก้ไขมัน ดังนั้นอีลอน มัสก์เขาก็เลยคิดว่าการมาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะเข้ามาช่วยลด error ในฐานข้อมูล Database การเงิน ซึ่งก็จะมีประโยคที่ชาว Bitcoiner นะครับชอบพูดกันว่า bitcoin เนี่ยมันจะมาแก้ไขปัญหาการเงินนะครับ fix the money fix the world นะครับผม ซึ่งต้องยอมรับว่านะครับในฐานข้อมูล Database การเงินเนี่ยที่เรากำลังใช้อยู่ณปัจจุบันนี้ของรัฐบาลอีลอน มัสก์เขาบอกว่ามันรันอยู่บนเขาเรียกอะไร มันรันอยู่บนภาษาคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า COBOL นะครับ ซึ่งเป็นภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้การจัดการข้อมูลเนี่ยกับ mainframe คอมพิวเตอร์แบบว่ารุ่นเดอะมาก รุ่นเก่ามาก ภาษาก็เก่ามากนะครับ แต่เชื่อไหมว่าภาษาเก่าขนาดนี้นะครับ ทางธนาคารก็ยังคงใช้อยู่จนถึงณปัจจุบัน แล้วเขาก็เชื่อว่าทางธนาคารกลาง น่าจะรุ่นเก่ากว่าที่ธนาคารทั่วไปใช้อีกหลายปีเลยทีเดียว ซึ่งมันอาจจะเป็นสาเหตุที่มาจากการที่ว่าทางธนาคารเนี่ยเหมือนกับว่าผูกขาดเรื่องการเงินของประเทศ เรื่องของการผูกขาดเรื่องของเงินของประชาชนนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีใครมาลบล้างได้ ไม่น่าจะมีใครมาแทนได้ มันก็เลยทำให้เป็นฐานข้อมูลที่เก่ามาก แล้วก็ถูกแทรกแซงจากรัฐบาลได้ง่ายนะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อถูกรัฐบาลแทรกแซงได้ง่ายนะครับ ทางรัฐบาลก็สามารถเข้าไปแก้ไขตัวเลข เพิ่มจำนวน supply เพิ่มจำนวนเงินได้ตามใจชอบเลยนะครับ ซึ่งอีลอน มัสก์ก็บอกว่าการมาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็จะมาช่วยแก้ไข ในเรื่องของจำนวน supply เพราะว่าเวลาที่สร้างเหรียญ cryptocurrency มาเนี่ย ก็จะสามารถเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมกำหนดไว้ได้ตั้งแต่แรกเลยว่า จะให้มีจำนวน supply เท่าไหร่ อย่างเช่น bitcoin ก็ถูกกำหนดให้มีจำนวนเหรียญอยู่แค่ 21 ล้านเหรียญ BTC 21 ล้านเหรียญ bitcoin เท่านั้นนะครับ ทีนี้ทาง Elon Musk ก็ออกมาพูดว่าผู้คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า money หรือว่าเงินเนี่ยคืออำนาจ แต่ในความเห็นของ Elon Musk แล้วเขามองว่ามันไม่ได้มีอำนาจอะไรเลยในตัวมัน เขาเลยสมมติว่าถ้าณวันหนึ่งเราไปติดเกาะร้างแห่งหนึ่งที่มีเราอยู่แค่คนเดียวในเกาะ แล้วก็ไม่มีใครเลยนอกจากเรา ซึ่งต่อให้เรามีเงินเป็นล้านล้านก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ ไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะว่ามันไม่รู้จะไปใช้กับใคร ไม่รู้จะใช้ยังไง ไม่รู้จะใช้กับอะไร หรือคุณไปติดแงกอยู่ที่กลางทะเลทราย แล้วก็ท้องก็เริ่มร้อง เริ่มหิว น้ำ เริ่มโหยหาอาหาร ซึ่งต่อให้คุณมี bitcoin เป็นจำนวนมหาศาล ก็ไม่สามารถทำให้คุณหายหิว ไม่สามารถทำให้คุณอิ่มท้องได้ณขณะนั้น ดังนั้นทางอีลอน มัสก์เขาก็เลยบอกว่า money มันไม่ได้มีพลังอะไรเลยในตัวมันเอง ถ้าไม่มีการจัดการทรัพยากร ไม่รู้ว่าจะใช้กับใคร ไม่รู้ว่าจะใช้แลกเปลี่ยนยังไงอะไร ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยตีความมันว่า money มันก็คือฐานข้อมูล Database ที่เอาไว้ระบุแค่ว่าใครมีจำนวนเงินเท่าไหร่ มีตัวเลขเป็นยังไงมากกว่า และพอเราตีความของ Money ได้แล้วว่ามันคือฐานข้อมูลเป็น Database คำถามต่อมาที่ Elon Musk ตั้งขึ้นมาก็คือว่า แล้ว Money Database อะไรที่จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งในที่นี้เขาก็ได้ยกเปรียบเทียบมาระหว่าง Bitcoin กับ Dogecoin ไปดูกันว่าเขามีมุมมองอย่างไรว่าการใช้ Bitcoin เป็น Money กับการใช้ Dogecoin เป็น Money มีข้อดีข้อเสียต่างกันอย่างไร และอะไรที่จะเหมาะสมมากกว่ากัน เริ่มต้นกันที่ Bitcoin ก่อน โดย Elon Musk บอกว่า Bitcoin นั้นเนี่ยไม่สามารถรองรับการทำธุรกรรมจำนวนมหาศาลได้ ซึ่งถ้ามันถูกเลือกเป็นเงินที่ใช้แลกเปลี่ยนทั่วโลกเนี่ยก็จะมีการทำธุรกรรมที่เยอะมากๆ แล้วก็กว่าที่จะยืนยันการทำธุรกรรมแต่ละครั้งเนี่ยก็ทำได้ช้านะครับ ดังนั้นเขาเลยมองว่า Bitcoin เนี่ยไม่เหมาะที่จะเป็น money หรือเป็นสกุลเงินเป็น currency ในการแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน ซึ่ง Bitcoin เนี่ยมันก็สามารถที่จะมา fix money database ได้ก็คือว่ามันออกแบบให้มีจำนวน supply ที่จำกัด ป้องกันการพิมพ์เงินโดย ทำให้เกิดค่าเงินเฟ้อสูง จากที่รัฐบาลเคยทำกับเงิน fiat หรือเงินกระดาษนั่นเอง แล้วก็เขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยมันเหมาะกับการที่จะใช้เป็น store of wealth หรือเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่งซะมากกว่าที่จะมาใช้เป็น currency หรือเป็นสกุลเงินในการแลกเปลี่ยนซื้อขายซึ่งกันและกัน และนอกจากนั้นด้วยความที่ Bitcoin เนี่ยมันมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีให้หลังเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆเลย ซึ่งถ้าอ้างอิงจากข้อมูลก็จะพบว่า Bitcoin ใน 10 ปีล่าสุด จะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่เฉลี่ยประมาณปีละ 170%โดยประมาณ ดังนั้นเนี่ยเขาเลยมองว่าเวลาที่เราถือ Bitcoin เอาไว้ มันน่าจะรวยกว่าการที่เราเอาไปจับจ่ายใช้สอย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในอดีตเนี่ยมันจะมีเคสเคสหนึ่งที่คนเอา Bitcoin เนี่ยไปเป็นเงิน ไปเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าไปซื้อพิซซ่า ซึ่งพิซซ่านั้นเนี่ยเขาจ่ายไปประมาณ 10,000 bitcoin 10,000 เหรียญ BTC ซึ่งถ้าตีเป็นตัวเลขปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็คือคูณ 1 ล้านกว่า1ล้านกว่าบาทใช่ไหมครับ มันก็กลายเป็นว่าพิซซ่าถาดนั้นในราคาณวันนี้เนี่ยก็เป็นหมื่นล้านบาทนะครับ ซึ่งพอเขาใช้ bitcoin เป็นเงินเนี่ยก็จะกลับมาเสียใจว่าโอ้รู้งี้ ถือไว้อย่างเดียวรวยกว่าซะอีก ตอนนี้ซื้อพิซซ่าได้กินได้ทั้งชีวิตเลย ดังนั้นก็จะเห็นได้ว่าพอ bitcoin มันมีอัตราการเติบโตอยู่ทุกๆ ปี แรงจูงใจในการถือเนี่ยมันก็จะมากกว่าแรงจูงใจในการที่เอามันไปจับจ่ายใช้สอยนั่นเอง พอเห็นภาพไหมฮะ ซึ่งพอเขามอง Bitcoin เป็น store of wealth แล้วเนี่ย ก็คือเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่งเนี่ย ดังนั้นเขามองว่าแล้วมีตัวไหนบ้างที่เหมาะจะเป็น currency หรือเป็นสื่อกลางในการใช้แลกเปลี่ยนแทนเงิน เขาก็มาเจอเจ้า dogecoin หรือที่เรารู้จักกันในเหรียญหมานั่นเอง ซึ่งมันก็ตลกดีตรงที่ว่าที่มาที่ไปของ dogecoin เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียน bitcoin นะครับ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อขำๆ ไม่ได้แบบมีโปรเจกต์อลังการยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ แต่เผอิญเนี่ยมันกลับมีคนใช้เยอะ คนรู้จักอย่างแพร่หลายไปทั่วโลก แล้วมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่ามันสามารถรองรับการทำธุรกรรมได้จำนวนมากกว่า Bitcoin เยอะมากๆ แล้วก็มีความเร็วในการทำธุรกรรมที่สูง แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมาก ต่ำกว่า Bitcoin ดังนั้นเขาก็เลยมองว่า Dogecoin เนี่ยมีความสามารถในการเป็น currency มากกว่าที่จะถือไว้แล้วก็เก็งกำไรว่า โอ้โห เหรียญหมามันจะต้องพุ่งไป กี่บาท กี่ดอลลาร์ก็ว่ากันไป แต่มันมีแรงจูงใจในการที่จะนำไปจับจ่ายใช้สอยมากกว่าการซื้อเพื่อถือ แล้วก็รอให้มันเติบโตมากๆ เหมือน Bitcoin นั่นเอง ซึ่งแม้ว่า Dogecoin เนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น currency หรือใช้เป็นแทนเงินได้ดีที่สุด แต่ว่ามันก็มาช่วยลด error ในการที่พิมพ์เงินได้ตามใจชอบ จะเพิ่มจำนวนเหรียญได้ตามใจชอบ มันมีอัตราที่สามารถที่จะคำนวณคาดการณ์ได้ แล้วก็ในระยะยาวอัตราเงินเฟ้อมันก็จะค่อยๆ ลดลง ไม่เหมือนกับการที่ ทางรัฐบาลเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขตัวเลข Fiat Money ของพวกเขาเนี่ยได้ตามใจชอบ แล้วก็จะเกิดค่าเงินเฟ้อที่รุนแรง อย่างในปีที่ผ่านมาเนี่ยทางรัฐบาลสหรัฐก็มีการปริ้นเงินจำนวนมหาศาล คือปริ้นเป็นจำนวนมากกว่า 38% ถ้าผมจำไม่ผิด ก็คือปริ้นมากเป็นจำนวน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยปริ้นมาทั้งหมด อันนี้ก็ถือว่ามหาศาลมากภายในปีเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นอีลอน มัสก์ก็เลยมองว่าคริปโตเนี่ยมันก็มาช่วยในเรื่องของการที่จะแก้ไขข้อบกพร่อง แก้ไข error ที่เกิดขึ้นใน money database ได้นั่นเอง แม้ว่ามันจะไม่ใช่สกุลเงินที่ perfect ก็ตามที และที่น่าตลกไปกว่านั้นก็คือ <laughs> Dogecoin มันเป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาเพื่อขำขัน แต่มันดันมีคนทั่วโลกใช้กัน มันก็น่าตลกดีเหมือนกัน และนี่ก็คือคำจำกัดความของคำว่า money ในมุมมองของ Elon Musk แล้วก็การใช้ Bitcoin เป็น Store of Wealth แล้วก็การใช้ Dogecoin เป็น currency ก็น่าจะเหมาะกว่า ก็หวังว่า episode นี้นะครับ ท่านผู้ฟังจะได้ไอเดียไปคิดไปไตร่ตรองว่าความเข้าใจเกี่ยวกับการเงิน แล้วก็เกี่ยวกับ cryptocurrency ที่ดีขึ้น แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับ แล้วถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ